สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามารับฟังความคืบหน้าล่าสุด คดีของน้องชมพู่กันต่อเลยนะคะ กรณีนายธนกฤษหลาโพ สามีผู้ใหญ่บ้านขัวสูง โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวทำนองว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจ มาหาที่เถียงนา มาคุยเรื่องคดีชมพู่ จะถ่ายคลิป แต่ตำรวจไม่ยอมให้ถ่าย และพร้อมจะให้ความร่วมมือตอบตามความจริง ทีมข่าวได้ติดต่อไปที่นายธนกฤษหลาโพ สามีผู้ใหญ่บ้านขัวสูง ซึ่งเจ้าตัวเดินทางไปสวนและนอนเฝ้าสวน ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ แต่ให้ข้อมูลทางโทรศัพท์กับทีมข่าวว่า วันนี้ตำรวจมาหาตนจริง ซึ่งมาพร้อมกับตำรวจยศผู้กอง และดาบตำรวจ เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ มาหาที่เถียงนา มาคุยกับตน ก็ยืนยันช่วงเวลาที่เจอกับพ่อน้องชมพู่ ขณะขับรถไถผ่าน จากนั้นก็ถามย้อนไปมา คำถามเดิมๆ ว่าเจอกี่โมง จะไปไหน พ่อชมพู่ขับรถอะไร ตนจึงเกิดอารมณ์โมโห จะขออัดคลิป ตำรวจจึงบอกว่า มาเพื่อยืนยันในฐานะพยานฝั่งพ่อชมพู่ จากนั้นตำรวจใช้เวลาแค่ 15 นาที ก็เดินทางกลับออกไป โดยตนไม่ได้เซ็นเอกสารอะไร มีแต่ตำรวจที่เขียนในสมุดสีน้ำเงิน ทีมข่าวเดินทางมาพบกับนายรัชพลศิริสาคร ทนายความ เปิดเผยว่า ช่วงปลายสัปดาห์นี้ ตนจะเดินทางไปบ้านกกอกด้วย โดยจะมีทนายโนบิตะ หมอปลา ลุงพล ป้าแตน จะไปเจอกัน ส่วนทนายตั้มติดว่าความไม่ได้เดินทางไป ส่วนตัวตนได้ฟังคลิปเสียงทั้งหมดแล้ว มองว่าเป็นประโยชน์กับลุงพล เนื่องจากเนื้อหาในคลิป บางช่วง มีการพูดว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นการฆ่า มีการวางแผนอย่างดี ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ตำรวจควรจะมีการแยก มาสอบปากคำเพิ่มเติม เพื่อจะได้อะไรเพิ่ม รวมทั้งคำพูดที่บอกว่า การที่มาสงสัยลุงพล เพราะมีคนบอกให้พูด ครั้งนี้การเดินทางไปที่บ้านกกอกถือว่าเป็นการเดินทางไปช่วยเหลือเรื่องคดีไม่ใช่แค่ไปสังเกตการณ์เพราะตนมองว่า หากลุงพลไม่ใช่คนก่อเหตุ ถือเป็นผู้บริสุทธิ์ ตนอยากนำหลักฐานไปมอบให้ตำรวจ ตนพร้อมจะช่วยเหลือคดีเต็มที่ ไม่ได้เข้าข้างใครดูตามพยานหลักฐาน หากไม่ได้กระทำก็ยินดีช่วย หากกระทำต้องรับสารภาพไม่ใช่แค่ลุงพล จะเป็นใครตนก็พร้อมช่วยตนไม่ได้เข้าข้างใคร อีกอย่างตนฟังจากคลิป มองว่าการพูดคุยของคนในคลิป ตนไม่เชื่อว่าเป็นการบังคับเพราะการคุยสนุกสนานเหมือนคุยกันปกติ ไม่เหมือนบังคับ และคลิปค่อนข้างยาว ตนเห็นใจลุงพล ถึงแม้ลุงพล จะได้รับความนิยมแต่ก็ยังมีคนบางกลุ่มที่ครวญหาลุงพลว่าเป็นคนร้าย ซึ่งตนอยากให้คนเลิกคิดแบบนี้ เพราะถึงตอนนี้ตำรวจ เองยังพูดไม่ได้เลยว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัย เพราะตำรวจเองยังไม่กล้าออกมาบอกเลยว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัย นายจีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลาเปิดเผยถึงความคืบหน้า คดีนำคลิปเสียงตัวเต็มไปให้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม ไม่ได้ไปด้วยเพราะติดภารกิจ จะมีนายรัชพลศิริสาครทนายรัชพลและนายกฤษดาโรหิตดี หรือทนายโนบิตะไปแทนโดยส่งเอกสารให้กับทนายโนบิตะไปหมดแล้ว และจะมอบคลิปบางคลิปที่ไม่ได้ปล่อยลงโซเชียลเอาไปให้ผู้การด้วยเพื่อเป็นหลักฐานว่าไม่ได้ตัดต่อคลิป หมอปลายังโชว์ภาพข่าวของอมรินทร์ทีวีรายการทุบโต๊ะข่าว เหตุการณ์ที่ตำรวจไปค้นบ้านลุงพล และลุงพลกำลังเล่นกับหมา จึงคิดได้ว่า ทำไมถึงมีคนอยากเล่นงานลุงพล เพราะลุงเป็นคนจนอยากจะฝากบอกคนที่ใส่ร้ายลุงพลแม้กระทั่งในคลิปเสียงที่บอกว่า ลุงพลเป็นคนทำอยากจะบอกว่าคนจนก็คือคนเหมือนกันกฎหมายต้องคุ้มครองทั้งคนจนและคนรวย ส่วนเรื่องจะไปหาผู้ใหญ่บ้านกกอกหรือไม่ ขอบอกว่าตนคงไม่ไปหา เนื่องจากก่อนหน้านี้ตนเคยไปหาผู้ใหญ่บ้าน2 ครั้งแล้วแต่ก็ไม่เจอ ผู้ใหญ่บ้าน ก็ไม่มารอเจอครั้งนี้ตนไม่ไปหาเพราะไปหาก็คงไม่เจอไม่รู้ไปโกรธอะไร ส่วนประเด็นที่พูดว่าพูดไปเพราะอยากจะตัดความรำคาญ อยากให้คนที่ฟังคลิปเสียงทั้งหมดลองคิดดูว่า นี่คือเสียงของคนที่พูดโกหกหรือพูดเพราะตัดความรำคาญหรือไม่ นี่คือเรื่องโกหกหรือไม่ เพราะเสียงที่พูดเหมือนคนพูดกำลังมีความสุขในการสนทนา ถ้ารำคาญคงไม่คุยเป็นชั่วโมง และที่สำคัญไม่ได้คุยครั้งเดียว คุยกันหลายครั้ง จนผู้ชายในคลิป พูดระบายเรื่องที่คาใจออกมา เพราะรู้อะไรมามาก แต่ไม่มีที่ระบาย นายแพทย์สิทธาลิขินุกูล หรือหมอกรอบ เจ้าของเพจเฟซบุ๊กคุณหมอสตอรี่ วิเคราะห์ลงคลิปเสียงผู้ใหญ่บ้านกับสาวปริศนามองว่า เสียงของผู้ใหญ่บ้านนำเสียงเป็นลักษณะที่ใหญ่ แสดงถึงรูปร่างที่ใหญ่พอสมควร เป็นคนเสียงทุ้ม เสียงห้าว ลักษณะการพูด จังหวะการพูด น้ำเสียงที่ใช้ ทำให้วิเคราะห์ถึงพฤติกรรมได้ว่า เป็นคนที่พูดตรงไปตรงมา เป็นคนพูดแบบจริงใจ เป็นคนที่ตอบคำถาม อธิบายรายละเอียดได้เรื่อยๆ เป็นคนมีเมตตา มีคุณธรรม แต่มีบางจังหวะ ที่พูดคุยแบบลากเสียงบ้าง แต่ก็ไม่ได้ลากเสียงบ่อย อย่างสะดวกใจ ที่จะคุยกับปลายสายอยู่ ในคลิปความยาวประมาณ 15 นาที มีการคุยแบบต่อเนื่อง ไม่มีติดขัดอะไร บางครั้งมีการหลุดคำหยาบคายมาบ้าง แสดงออกถึงความสนิทกับปลายสายพอสมควรในระดับหนึ่ง ถึงกับหยอกเล่นกันได้ หมอกอฟบอกอีกว่าคลิปเสียงนี้ถือว่าเป็นคำพูดที่มีน้ำหนักค่อนข้างน่าเชื่อถือ เป็นคำพูด ห้วนๆ ตรงไปตรงมา เป็นคำพูดในลักษณะบ่งบอกถึงความจริงและเชื่อถือได้ ด้านนายชัยพลวิภาหรือลุงพลลุงของน้องชมพู่เปิดเผยว่า คลิปทั้งหมดที่ปล่อยออกมาข้อเท็จจริงคืออะไร อยากให้เจ้าของเสียงไปชี้แจงด้วยตัวเองในสิ่งที่พูดและสื่อสารออกมาว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไร แต่เท่าที่ตนได้ติดตามฟังคลิป ส่วนใหญ่ก็คือเรื่องจริง แต่ก็มีบางเรื่องที่ตนไม่รู้ จึงมิกล้าแสดงความคิดเห็นเช่น กรณีเรื่องของพ่อตาตอนที่เคยเป็นผู้ใหญ่บ้าน เสียงในคลิป ถ้ามีมูลความจริงขอให้ออกมาชี้แจงจะได้ทำให้ทุกอย่างคลี่คลายและจะได้ชัดเจนขึ้น แต่ทั้งนี้นอกจากคลิปที่ถูกเผยแพร่ออกมาแบบนี้ถูกตัดแล้ว ยังมีคลิปตัวเต็มที่หมอปลาเตรียมจะนำไปยื่นให้ผู้การมุกดาหารในวันที่ 25 กันยายน 2563 และส่วนตัวก็เชื่อว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี ถ้าฟังจากคลิปตอนนี้ จะเอียงเอ็นหรือชี้เป้าไปฝั่งของพ่อแม่น้องชมพู่ ดังนั้นตนก็อยากให้ทางฝ่ายพ่อแม่ของน้องชมพู่ออกมาชี้แจงเพื่อความบริสุทธิ์ใจ ซึ่งถ้าเป็นเพียงคำกล่าวอ้างก็ไม่สามารถเอาผิดใครได้ เพียงแค่ออกมาพูดความจริงหรือชี้แจงให้สังคมเข้าใจก็พอแล้ว ลุงพลบอกว่าตนในฐานะที่เคยผ่านประสบการณ์เกี่ยวกับแรงกดดันก็ไม่รู้จะฝากหรือให้กำลังใจได้อย่างไร แต่ก็เชื่อว่าฝ่ายของแม่น้องชมพู่ก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองพอสมควร เชื่อว่าจะเอาตัวรอดได้ ส่วนประเด็นที่ชาวบ้านตั้งข้อสงสัย เกี่ยวกับไฟส่องกบหมด ความจริงแล้วไฟส่องกบจะไม่หมดเสียทีเดียว เพียงแค่แสงไฟจะเบาลงเล็กน้อยเท่านั้น ตนยืนยันว่าจะไม่สามารถหมดได้อย่างทันท่วงที และการมองจากตีนภูขึ้นไปยังด้านบน ถ้าหากมีการสังเกตอย่างดี ก็พอจะเห็นแสงสว่างของไฟส่องกบ กลุ่มที่ชาวบ้านใช้ แต่ยกเว้นถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็น ทั้งนี้ช่วงเดือนพฤษภาคม 2563 เป็นช่วงที่ป่าไม้รก ยิ่งง่ายต่อสิ่งที่จะมองเห็นแสงไฟ วันเดียวกันนางสมพรหลาโพหรือป้าแตนป้าน้องชมพู่เปิดเผยว่า ตนได้ติดต่อตามคลิปที่ถูกเผยแพร่ ซึ่งมีน้ำหนักเอ็นไปฝั่งของฝั่งพ่อแม่น้องชมพู่ ซึ่งตนในฐานะพี่สาวก็รู้สึกเป็นห่วงน้องสาว เพราะก็ยังเป็นคนในครอบครัวด้วยกัน แต่ที่ผ่านมาตนกับลุงพลก็เคยตกอยู่ในสถานะดังกล่าวมาแล้ว เจอกับปัญหาที่รุมเร้า แม้กระทั่งแรงกดดันที่เกิดขึ้น แต่ตนกับลุงพลก็ผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ ดังนั้นสิ่งที่ตนจะฝากบอกน้องสาวในตอนนี้คือ อยากให้ออกมาพูดความจริง ออกมาอธิบาย ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ เพราะการออกมาพูดอาจจะทำให้หลายฝ่ายเข้าใจมากยิ่งขึ้น รวมถึงก็จะต้องสู้ และผ่านกับจุดนั้นไปให้ได้ และคนเรารู้อยู่แก่ใจ ต่อการกระทำที่เกิดขึ้นทั้งหมด ว่าใครทำอะไรไว้บ้าง ดังนั้นก็อยากจะฝากให้น้องสู้ๆ เพราะยังถือว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ขณะเดียวกัน กรณีเรื่องการแอบไปขึ้นเขาภูเหล็กไฟ เพื่อค้นหาลูกสาวเพียงลำพังนั้น ตนทราบจากแม่คือนางสมควรและน้าตายในวันที่ 12 พฤษภาคม 63 ตนเดินทางไปที่บ้านช่วงเช้า เพื่อจะชักชวนให้ไปหาร่างทรงพร้อมกัน เพื่อให้มีการทำนายเกี่ยวกับการหายตัวไปของน้องชมพู่ แต่ทางด้านยายสมควรบอกว่า นุชยังไม่กลับมาไปหาลูกบนเขา ดังนั้นทุกอย่างก็คือความจริง อยู่ที่ว่าน้องสาวจะรับความเป็นจริงได้มากน้อยเพียงใด แล้วหลังจากที่ถูกตั้งข้อสังเกต หรือเจอแรงกดดัน ก็จะต้องพิสูจน์ตัวเอง โดยการออกมาชี้แจงด้วยตัวเองเท่านั้น จากนั้นทีมข่าวเดินทางไปเจอกับนางแดงนามสมมุติ แม่ของเด็กแก๊งจำปา ซึ่งก่อนหน้าเคยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว ยืนยันว่า พ่อแม่น้องชมพู่เคยขึ้นไปหาลูกเพียงลำพัง ที่เขาภูเหล็กไฟ วันที่ 12 พฤษภาคม 63 ตอนประมาณ 1 นาฬิกา วันนี้ทีมข่าวได้ย้อนกลับไปเจอนางแดงอีกครั้ง ซึ่งเจ้าตัวยังคงยืนยันกับทีมข่าวว่า ตนทราบข้อมูลมาจากยายสมควร พูดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 63 ช่วงสายว่า พ่อกับแม่น้องชมพู่ยังไม่กลับลงมา หลังจากออกไปตามหาน้องชมพู่เพียงลำพัง ซึ่งเรื่องนี้คือเรื่องจริง ตามที่ผู้ใหญ่ออกมาเปิดเผย และหลังกลับลงมาจากภูเหล็กไฟ ตนก็ไม่รู้ว่า พ่อแม่ร้องไห้จริงหรือตามที่ย่าอาชีพูด เพราะตอนที่สองคนกลับลงมา ตนไม่ได้อยู่ที่บ้านน้องชมพู่ ทั้งนี้ตนยืนยันว่าสิ่งที่นายอนามัยพ่อชมพู่ร้องไห้เสียใจ หลังเจอศพลูกนั้นเป็นเรื่องจริง เพราะพ่อชมพู่พูดขึ้นมาว่า อีกนิดเดียวก็จะไปถึง ถ้าไฟส่องกรบไม่หมดเสียก่อนคงเจอลูก ส่วนเรื่องคลิปทั้งหมด ตนขอไม่แสดงความคิดเห็น เพราะเนื่องจากไม่ทราบเจตนาของทั้งสองฝ่าย อย่างไรก็ตามเมื่อสรุปความคิดเห็นของชาวบ้านกกอก เรื่องคลิปเสียงปริศนา ลุงพลกับป้าแตนบอกว่า จริงเป็นบางเรื่อง ส่วนนายม็อกบอกว่า เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง แต่ย่าอาชีบอกว่าเป็นเรื่องจริงทั้งหมด และนางแดงบอกว่าเป็นเรื่องจริงทั้งหมด